ยั่วๆ จ้า ตีนไก่ มาเด้อจ้า ตำตีนไก่นะพี่น้อง ตำตีนไก่นะจ๊ะ ใส่ขนมจีนนะจ๊ะ ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ตามด้วยมะนาวนะคะ มะนาว เดี๋ยวสิเปรี้ยวนะพี่น้อง มะขามเปียก ปลาร้า น้ำปลาแดก น้ำปลา น้ำปลาเนาะพี่น้อง น้ำตาลนิดนึง เนี่ย สีสันน่ากินมาก ตีนไก่นะพี่น้อง คนเอาเลยจ้ะ จากนั้นใส่เส้นขนมจีน ใส่หน่อยเดียวนะจ๊ะ ตำบ่ค่อยเผ็ดดอกพี่น้อง เราจะชิม แซ่บ พ้อกันตอนกินเนาะพี่น้อง ยั่วๆ จ้า ตีนไก่